Xgody นะครับ Gimbal M วัน นะ เอช ดี Mini Projector นะครับ เป็นแบรนด์ Xgody นะ โมเดล Gimbal M วัน นะ ตัว body นะครับ ทรงนี้จะเป็น เอช พี แต่ว่าตัวนี้เทคโนโลยีรุ่นใหม่นะ จะเป็น Miracast นะที่เอามาใช้ไว้ใน มีองศานะในการปรับก็จะเหมือนตัว เอช วาย สามสองศูนย์ จอใช้งานได้เลยนะ body แบบ เอช พี สามสามศูนย์ นะ อาอาจจะค้นหาก็คือเอาสาย ยู เอส บี Data นะครับมาเสียบแล้วก็ทำการสะท้อนหน้าจอออก ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเอาตัว เดี๋ยวลองไออินนะครับ กับตัวกล่อง ผมกลัวเหมือนกันนะว่าอนาคตได้มานะครับ มันไม่เท่ากับตัวนี้ก็อาจจะ